สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะฮะท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันฮุนเซนสติแตกสั่งยึดที่ดินรองรัฐมนตรีเทศบาลหลังติดคอนเทนต์เขมรยังดักดานถ่ายรูปกับบังเกอร์เปิดเผยพิกัดให้ F16 วางไข่ตัวละครลับเกาหลีเหนือสรุปหนุนข้างไหนสื่อจีนตีข่าวทั่วประเทศชื่นชมไทยหลังจากเปิดเผยข้อเท็จจริงรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับ มาเริ่มต้นจากข่าวนี้กันหน่อยนะครับผมจะเรียกว่าวิเคราะห์ข่าวด้วยกันผมมองว่าตอนนี้เองเนี่ยฮุนเซนกำลังมีปัญหาภายในนะฮะลูกน้องไม่เคารพแล้วท่านผู้ชมครับนี่เป็นสัญญาณเตือนหนึ่งที่ผมมองว่าอวสานฮุนเซนเนี่ยใกล้เริ่มจะมาถึงแล้วเหมือนกันตามรายงานสื่อที่ยืนยันแหล่งข่าวออกมานี่ชัดเจนท่านผู้ชมครับว่าฮุนเซนเนี่ยนะครับได้มีการปลดรองนายกเทศมนตรีนครท่านผู้ชมครับตำแหน่งใหญ่เลยนะฮะไล่ออกจากทางราชการด้วยพร้อมกับยึดที่ดินทั้งหมดท่านผู้ชมครับเหตุเพราะเธอนั้นติดคอนเทนต์โพสต์ว่าทหารเขมรท่านผู้ชมครับคือโพสต์หลายครั้งเลยโพสต์รอบแรกเนี่ยนะครับโพสต์ในเรื่องของจำนวนของทหารที่เสียชีวิตในชายแดนโพสต์ครั้งที่2นี่หนักเลยระบุว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเป็นหลายโรคเพราะดื่มสุราพอโพสต์ปั๊บครับฮุนเซนนี่ถึงกับคลั่งท่านผู้ชมใช้อำนาจนะครับของประธานสภารัฐบาลสั่งปลดทันทีนางโสวันทาพ้นจากรองนายกเล็กเทศบาลนคร อริยกษัตริย์แถมไล่ออกจากราชการด้วยท่านผู้ชมครับแล้วก็มีการยึดที่ดินคืนและขับไล่ออกจากพรรคเหตุเพราะทำให้กองทัพนั้นเสื่อมเสียนะฮะเธอเองเนี่ย ระบุว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเป็นโรคความดันเบาหวานโรคตับเพราะดื่มเหล้าเยอะเกินไปนะฮะเรื่องนี้เองเนี่ยฮุนเซนไม่ปล่อยครับเดี๋ยวหาว่าไม่ดูแลกองทัพนะสั่งปลดเลยฮะมาพูดให้กองทัพเสื่อมเสียอย่างนี้ไม่ได้ในยามสงครามว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมนะเมื่อเช้าวันที่3นี่เองท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลา 10:38 น.ฮุนเซนได้โพสต์ข้อความบอกว่าเราไม่มีเวลาจะอบรมสั่งสอนเจ้าหน้าที่ที่ไร้วินัยเมื่อกิจการภายในประเทศกำลังเรียกร้องให้เรานั้นแก้ไขปัญหาเหล่านี้โสวันทาได้โพสต์ข้อความ Facebook ที่ไม่เหมาะสมหลายครั้งหลายคราผมได้โทรไปหาเขาด้วยตัวเองเพื่อที่จะขอให้ลบบทความถึง2ครั้งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวันนี้เขาได้โพสต์ข้อความที่สร้างความเสื่อมเสียต่อกองทัพขณะที่กองทัพกำลังปกป้องแผ่นดินผมได้แจ้งกับคุณกวงจำเริญประธานพรรคจังหวัดกันดารให้ไล่เขาออกจากพรรคประชาชนกัมพูชาผมได้แจ้งกับคุณสารโสคารองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ปลดโสวันทาออกจากตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีอริยกษัตริย์และขับไล่ออกจากโครงสร้างของรัฐทั้งหมดในฐานะของประธานพรรครัฐบาลผมมีสิทธิ์และมีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนี้เพื่อรักษาวินัย ของพรรคสำหรับสมาชิกพรรคทุกคนโอ้โหโหดเหี้ยมเหลือเกินคำพูดของยายผมนี่ลอยเข้าหัวผมมาเลยนะยายหมานผมเนี่ยท่านผู้ชมท่านเคยบอกไว้ว่าก่อนที่จะเสียนะบอกว่าทำดีไหมนะลูกถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดเป็นคนเขมรโอ้โหขนลุกเลยท่านผู้ชมครับอีกนิดเดียวก็ตกฝั่งเขมรแล้วนะผมเนี่ยอยู่ศรีสะเกษเนี่ยท่านผู้ชมครับบุญยังเยอะอยู่ได้เป็นคนไทยเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าฮุนเซนไม่สนชีวิตคนไม่สนชีวิตประชาชนตัวเองไม่สนชีวิตทหารตัวเองปล่อยให้ตายตามชายแดนโดยที่ไม่สนเลยทั้งที่โสวันทาเนี่ยพยายามจะบอกแล้วนะว่ามีทหารตายเยอะมากไปเก็บลงมาอันนี้คือเรื่องจริงนะครับไอ้ที่เขาพูดกันเนี่ยราวๆเนี่ย 3-5 พันเนี่ยที่นอนเป็นปุ๋ยอยู่ในตอนเนี้ยทำเอาทหารของเรานี่ต้องทำงานลำบากเลยต้องใส่แมสการที่ฮุนเซนรีบที่จะออกมาเชือดไก่ให้ลิงดูเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าระบบการจัดการภายในของฮุนเซนเริ่มที่จะมีปัญหาในเรื่องของการปกครองต้องใช้คำว่ากำลังอ่อนแอฮะสำหรับพรรคการเมืองของฮุนเซนเรื่องราวต่อมาครับไปดูความดักดานของเขมรกันต่อเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านั้นนะครับเพจของพี่กันจอมพลังได้ออกมาเปิดเผยว่าโหเขมรเนี่ยทำบังเกอร์ได้คุณภาพมากนะครับโดยการใช้ปูนนะสร้างความแข็งแรงให้กับบังเกอร์ให้กับฐานของเขมรท่านผู้ชมครับตามชายแดนล่าสุดท่านผู้ชมครับมันโป๊ะแตกตรงนี้แหละฮะว่าอ้าวนะฮะรู้พิกัดเรียบร้อยแล้วล่าสุดจากรายงานของเพจ Army Military Force ครับได้ออกมาบอกว่าทหารเขมรได้โพสต์ภาพตัวเองคู่กับบังเกอร์คอนกรีตซึ่งใช้มือถือเทคโนโปรว่าถ่ายรูปตัวเองแต่บังเอิญว่าเผลอเนี่ยไประบุพิกัดบนลายน้ำเรียบร้อยท่านผู้ชมครับในการถ่ายภาพซึ่งแสดงเห็นพิกัดที่ตั้งของบังเกอร์ดังกล่าวได้อย่างชัดเจนซึ่งบังเกอร์ดังกล่าวนะครับมีระยะห่างจากปราสาทตาควายไปเพียงแค่6กิโลเมตรแต่เพียงเท่านั้นเตรียมตัวฮะเตรียมตัว F16 ส่งด่วนท่านผู้ชมครับเอาไข่ไปฝากซะหน่อยสัก2ฟองนะฮะเรื่องราวต่อมานะครับไปดูเรื่องราวดีๆกันหน่อยนะตั้งแต่เราได้ทูตจีนคนใหม่มานี่เฮ้ย มันคึกคักนะฮะข่าวสารจากทางฝั่งจีนนี่มันดูดีไปหมดเลยท่านผู้ชมครับล่าสุดสื่อจีนนะครับก็ยังคงปากหวานหลังจากที่ EP ก่อนผมได้นำเรื่องราวของสื่อจีนในเรื่องของบทวิเคราะห์นะครับเหตุปะทุเนี่ยในเรื่องของการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมาให้ฟังกันเนี่ยจีนนี่ค่อนข้างวิเคราะห์ละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็พูดเข้าข้างเราอย่าง 100% นะครับไม่ได้พูดเข้าข้างเขมรแม้แต่คำเดียวเลยนะตั้งแต่การยิงก่อนนะครับก่อนที่เครื่องบิน F-16 จะบินขึ้นไล่เลียงเหตุการณ์เป็นฉากเป็นฉากไปเลยท่านผู้ชมงานนี้ตอกหน้าเขมรเต็มๆล่าสุดยังไม่หยุดนะครับสื่อจีนเองเนี่ยต้องใช้คำว่าทั่วประเทศเลยครับตอนนี้กล่าวชื่นชมไทยมึงรู้จักต้นตำรับเคลมน้อยไปซะแล้วนะฮะจีนนี่คือต้นตำรับการเคลมนะฮะใน 30-40 ปีที่ผ่านมาจนเขาเจริญรุ่งเรืองแซงหน้าสหรัฐอเมริกาไปเนี่ยท่านผู้ชมโอ้ต้องบอกว่า เขมรนี่เด็กๆไปเลยครับถ้าเจอจีนเนี่ยท่านผู้ชมหลังจากที่เรางัดหลักฐานออกมาประจานเขมรนะครับให้กับทางคณะทูตทั่วโลกได้เห็นกันเนี่ยนานาชาติก็เห็นพ้องต้องกันท่านผู้ชมครับว่าเขมรนี่บิดเบือนข้อมูลทั้งหมดเลยด้วยวัตถุประสงค์อะไรได้หลายอย่างในแง่ของผลประโยชน์ซึ่งเขมรเองตอนนี้ในเวทีระดับประเทศเนี่ยนะครับตัวเท่าขี้เล็บเนี่ยท่านผู้ชมครับจีนจะกดหัวตอนไหนก็ได้เพราะว่ามันอยู่ในภูมิภาคเดียวกันสหรัฐเนี่ยอยู่คนละทวีปนะครับจีนเนี่ยเขาอยู่ใกล้ชิดกว่าเขามองเห็นอยู่แล้วล่ะว่านกสองหัวแบบนี้เอาไว้ไม่ได้ส่วนใหญ่ตอนนี้การสื่อสารข้อมูลเนี่ยนะครับเป็นบวกมากกับทางฝั่งไทยนะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าโมเมนตัมเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมีเพียงแค่อุปทูตนะ จีนกับไทยเนี่ย การตั้งเอกอัครราชทูตขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์มันกลับมาแน่นแฟ้นแล้วท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าตอนนี้ ทั้งทั่วโลกแล้วก็จีนเองนะครับต่างก็เห็นข้อเท็จจริงกันหมดแล้วว่าเขมรเนี่ยมันชั่วแค่ไหนนะฮะ และต้องจับตาต่อไปว่าจีนจะลงดาบเขมรแบบไหนเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย จีนเนี่ยคุมไปถึง 70% เลยทีเดียวถือว่าเป็นการคุมประเทศไปทั้งประเทศไปแล้วเชื่อว่าจบไม่สวยอย่างแน่นอนในการหันไปหาสหรัฐอเมริกาของเขมรในครั้งนี้นะฮะท่านผู้ชมสุดท้ายเดี๋ยวมันก็กลับมาหงอเลียทางฝั่งของสีจิ้นผิงเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะหรือไม่แน่ มันมีตัวละครลับเข้ามาอย่างที่ทุกท่านทราบก็คือเกาหลีเหนือ ถ้าเขมรไปเกาหลีเหนือเมื่อไหร่นะครับหรือหันไปจับมือกับเกาหลีเหนือเนี่ยท่านผู้ชมซึ่งผมก็เชื่อว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากในแง่ของการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กันเพราะว่าจีนไม่ให้และสหรัฐยิ่งไม่ให้ใหญ่เลยนะครับ เกาหลีเหนือ ได้เปิดตัวออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย มีส่วนสำคัญกับเขมรอย่างแน่นอนในความรู้สึกผมนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับที่ผม ค่อนข้างจะออกมาวิเคราะห์ข่าวหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบการปกครองนิสัยใจคอคล้ายๆกันเขมรกับเกาหลีเหนือนี่คล้ายๆกันนะครับปิดทุกระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดกั้นสื่อประชาชน การจัดการไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับกับเกาหลีเหนือน่าจะคุยกันเข้าใจง่ายกว่า ล่าสุดอย่างที่ทุกท่านทราบว่าเกาหลีเหนือเนี่ยออกมาเรียกร้องสันติภาพในการหยุดยิงนะครับชื่นชมระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่ดีๆก็โผล่หัวมาท่านผู้ชมครับเกาหลีเหนือเนี่ยนะเรียกร้องสันติภาพ ล่าสุดเพิ่งส่งทหารไปช่วยรัสเซียรบกับยูเครน มันส่งเสริมสันติภาพตรงไหนฮะสำหรับเกาหลีเหนือรวมถึงนะครับประวัติศาสตร์กับไทยก็ไม่ค่อยดี เกาหลีเหนือเนี่ยเชิดเงินค่าข้าวเราไปเอาข้าวเราไปฟรีๆผมเชื่อว่าหลายคนในยุคผมเนี่ยจำได้นะครับ40ขึ้นนี่จำได้อย่างแน่นอน ซึ่งตรงนี้แหละผมก็มองว่าเขมร จะลนดุมถึงทั้งจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกา จะเล่นงานเขมรให้ยับเลย ถึงแม้ว่าเกาหลีเหนือจะเป็นลูกน้องจีนก็ตาม ผมเชื่อว่าการที่เกาหลีเหนืออยากจะมาแทรกแซงในเรื่องราวของไทยกัมพูชาเนี่ย มันก็รู้สึกแปลกๆนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับ มีความเห็นแตกต่างยังไงก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ ไม่ว่ากัน EP นี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับผู้อพยพของเราด้วยนะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านกันเลยนะสถานการณ์ยังไม่นิ่งนะครับไอเสียงดังตุ้มตุ้มตุ้มตอนนี้ที่แถวฝั่งกันทะลักเนี่ยนะครับเขากำลังเก็บทุ่นระเบิดกันอยู่นะครับเพิ่งเก็บไปได้ประมาณ 17 พื้นที่มั้งนะครับเหลืออีกตั้งโอ้โหเยอะเลย น่าจะประมาณอีก 30 หรือ70 กว่า หรือ 70 กว่าพื้นที่นะฮะที่จะต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดต่อไปท่านผู้ชมครับเพราะว่าโอ้โหเขมรนี่เล่นเราหนักมากนะฮะท่านผู้ชมก็ให้กำลังใจแนวหน้าแล้วก็ผู้ที่ประสบภัยนะครับเขาเดือดร้อนจริงๆนะ ข่าวเองไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่สำหรับศูนย์อพยพนะฮะท่านผู้ชมขอบคุณท่านครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ